สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ห่างหายกันไปเป็นปีๆนะครับ ก็เพิ่งจะกลับมาทำคลิปใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Elden Ring นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับบอส ตัวนี้ไม่ได้ฆ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกัน <laughs> ครับก็จะเป็นบอสเอ่อจะเป็น dungeon นะครับที่อยู่ที่อยู่ตรงริมของฝั่งเมืองด้านล่างนะครับ ก็จะมี เอ่อมีบอสด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องรางเป็นเครื่องรางป้องกันเวทนะครับ ขั้นหนึ่งนะครับเผื่อใครที่จะเป็นสายสะสมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ เราจะเริ่มจากบอนไฟตรงนี้นะฮะ เขาจะติดเรียกเป็น Dark Souls จริงๆมันคือพรนะครับ ถ้าเป็นของไทยเขาจะเรียกว่าพรนะฮะแต่ผมจะเรียกมาจาก Dark Souls คือบอนไฟ ไปขี่ม้านำไปเลย เดี๋ยวจะวิ่ง วิ่งผ่านจากโซนด้านล่างไปนะครับ หรือใครที่เป็นสายเก็บของสายแบบสะสมของนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ เป็นเครื่องรางที่ดีชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องรางป้องกันเวท ตรงนี้ก็จะมีพอนิดจุดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวแวะมาเปิดไว้ อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็จะใกล้ดันเจียนตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนในแผนที่คนที่เห็นก็คนที่เล่นใหม่ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมของตัวเองไม่มี mark ที่ขึ้นเป็นรูปแบบนั้นนะครับ ก็คือว่าผมเล่นจบแล้วรอบนึง แล้วก็ผมก็มาทำคลิปนะครับ มันก็เลยจะมีแผนที่เก่า ซึ่งเปิดทิ้งไว้ แต่จริงๆถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ตรงนี้จะจะเป็น map มืดนะครับ dungeon ของเราก็จะอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ บางคนจะหาไม่เจอนะฮะ เนี่ยครับจะอยู่ข้างล่าง อ่าถึงแล้วครับ ก็จะเป็นถ้ำนะครับ ตรงนี้ถ้าใครขี่ม้าเข้ามาดูจะเป็นประตูเวทนะครับ คือพอหลังจากเราขี่เข้ามาจะลงรถเออจะลงรถวะจะลงม้าอัตโนมัตินะฮะ ลิ้นพันกันหมดแล้ว อ่าก็เปิดพรตรงจุดนี้ทิ้งไว้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่มีกล่องที่มันจะเป็นรอยหินที่แตกเป็นลายงาตรงนี้อย่าเพิ่งเดินผ่านนะครับ เพราะว่าถ้าเดินผ่านแล้วเราจะตกลงไปเลยนะครับ เราอาจจะถ้าเกิดมือใหม่ที่ตั้งตัวไม่ทันเนี่ยอาจจะตายได้ เพราะว่ามอนข้างล่างค่อนข้างโหดอยู่นะครับ มือใหม่ที่มาแต่ว่าอย่างผมเนี่ยสามารถลงไปได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะวิ่งทางไปไปทางปกติก่อน อย่าเตรียมตัว แล้วก็อย่าลืมซื้อตะเกียงมาด้วยนะครับ หรือเป็นโคมไฟก็ได้จะได้สว่างเวลาเราเดินในที่มืดนะฮะ อ่านะครับจะเป็นจะมีหนู อ่า นี่ก็จะมีรูนนะครับเอาไว้ใช้ ตรงนี้รอยเลือดเต็มเนี่ยครับมันก็จะตกมาตรงข้างล่างนะครับเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามีรอยเลือดเต็มเลยแสดงว่าผู้เล่นท่านอื่นเนี่ยที่ตกลงมานั่นคือตายนะครับเพราะว่า มอนก็ถ้าในเลเวลต้นๆจะตีโหดครับเขาจะตีแรงมาก นี่ก็ตีพวกลูกๆ ตัวน้องคำ drop นะฮะ นี่ครับรอยเลือดเยอะมากเลย มันจะเป็นหนูน้อยสองตัวอ่ะหวด เป็นหินเปล่งแสงแล้วก็มีคุกคีนะฮะ ตรงนี้จะเป็นทางลงไปครับแล้วโอ้ย มายัง <laughs> อ้าวยังลงตามมาอีกจัดซะ ตรงนี้ก็ลงไปได้เลยครับ เนี่ยมีคนลงนำหน้าเราไปแล้ว เราวิ่งตรงไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเจอก็จะเป็นจุดที่บอสของ dungeon นี้อยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมีนะฮะ เดี๋ยวผม buff แป๊บหนึ่งอันนี้เป็น buff ควานท้องนะครับเพราะว่าตัวผมจะเล่นสาย bleed นะครับสายเลือดไหลนะฮะ ก็จะ buff สองข้างเลยเพื่อให้ติดตัวเองติดสถานะเลือดออกด้วยนะครับก็จะเพิ่มความแรงเข้าไป อ่ะเรียบร้อยแล้ว อันนี้กินยาทีหนึ่งอึ๊บ ไปลุย อืม อืม เนี่ยจะสังเกตว่าเลือดจะยุบไวมากนะครับ ลบ โอ้ฟันไม่โดน เฮ้อ กินยากินยากินยา เออมาลุด เนี่ยครับเลือดเขาจะเลือดจะพุ่งดีมากนะครับสายนี้ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทำบอกนะครับ เนี่ยครับเป็นเครื่องรางมังกรพลังเวทนะครับ เครื่องรางเอาไว้เก็บสะสมนะอย่างน้อยก็เบื้องต้นไม่ใครใครยังไม่มีเครื่องรางใส่ก็เก็บเอาไปใช้ได้ครับ จะมีของ drop อีกสองชิ้นนะฮะ ผีเสื้อลมควัน อ่าแล้วก็ดอกบัวแห่งทรีน่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงต้นกันนะครับว่า ตอนต้นน่ะที่เรายังไม่ได้โหลดลงมามันจะตกมาตรงไหนนะครับ อ่าตรงนี้ก็ถ้าเราถ้าเรากดจุดตรงนั้นนะครับมันจะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็หันหลังกลับไปเนี่ยฮะจะเป็นที่แตกลายงา พอเราเดินไปตรงกลางมันจะตกครับ อ่าแล้วก็มาเจอหนูตัวเนี้ย ถ้าผู้เล่นใหม่นี่คือโดนลุมยับเลยนะ ตายยังเขียด เนี่ยครับก็จะวิ่งไปทางเดิม ไปทางเดิมแล้วก็ไปเจอตรงบอสนะครับ เปิดตะเกียงแป๊บหนึ่งมืด กลัวความมืด อ่ากระโดดลงข้างล่าง เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องบอสที่เราสู้เมื่อกี้เนี่ยฮะ อ่า โอเคครับ ยังไงก็เป็นคลิปเพิ่งเปิดตัวปีนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยในการทำคลิปนะครับ ห่างเหินไปนานมาก อยากให้ทำคลิปอะไรที่เกี่ยวกับ Elden Ring ตอนนี้ก็สามารถบอกได้ทันทีเลยนะครับ ไงในวันนี้ก็ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับผม